นี่แก แกมาดักทำร้ายฉันอีกทำไมเนี่ยฉันอุตส่าห์ยืมรถคุณยายออกมาได้แล้วนะอีกเฮ้ยตอนนี้คุณยายฉันกำลังโกรธอยู่ด้วยนะอย่างแกน่ะไม่มีทางเทียบติดหรอกนะจะบอกให้
แกมั่นใจแล้วเหรอว่ายายแกนั้นโหดที่สุด
แก นี่แกอยู่แถวนี้งั้นเหรอยังไงฉันก็ไม่มีทางยอมรับว่าแกโหดกว่ายายฉันหรอกจำไว้ด้วยฉันไม่มีทางยอมรับแกเพราะยังไงยายฉันก็โหดที่สุดยิ่งเวลาโกรธนะฉันนี่ตัวสั่นไปเลยล่ะ
<laughs> ฉันจะบอกอะไรดีๆให้นะฉันน่ะยังไม่ได้เอาจริงเลยสักนิดและตอนนี้ฉันกำลังปรับปรุงบ้านใหม่อยากให้แกเข้ามารับชมเลยล่ะ
ฮะนี่ นี่แกปรับปรุงบ้านใหม่เพื่อรอฉันกลับมาเลยเหรอ
<laughs> ใช่แล้วล่ะฉันจะไม่ให้แกนั้นกลับไปหายายได้เลยล่ะจงมาเป็นหลานของฉันซะ
ไม่ไม่มีทางยังไงฉันก็ไม่มีทางไปเป็นหลานของแกได้หรอกยายฉันน่ะโหดกว่าแกเยอะจำเอาไว้ด้วยถึงถ้าฉันออกไปไม่ได้ยังไงยายฉันก็จะมาช่วยแกแต่แกอยู่แถวนี้โผล่หน้ามาสิโผล่มาเลยแน่จริงก็โผล่มาเลย อ๋อ อ๋อ นี่แก แกตีหัวฉันฉันจะฟ้องคุณยายฉัน เฮ้ย แกปรับปรุงบ้านใหม่เงี้ยเหรอ ตรงไหนกันล่ะฮะ ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตูยังไม่รู้เรื่องเลยอ๋อ แก แกแกกะไม่ให้ฉันตั้งตัวเลยไง ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้โห ตัวเพิ่งฟื้นจากอาการปวดหัวโอ้โหมาซะแล้ว โอ้โห รถเตียงทำไม ฉันกดซ่อนไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้ทำไมกดซ่อนไม่ได้โอ้โห มันซ่อนข้างนี้ไม่ได้หรือยังไงเฮ้ย โอ้โห นี่แกปรับปรุงยังไงให้เตียงซ่อนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอ้ตรงที่ตัดแตงโมแกย้ายไปอยู่นั่นงั้นเหรอโอ้โหโคตรว้าวเลย <laughs> แกปรับปรุงแค่นี้แกอย่าปรับปรุงเลยดีกว่านะจะบอกให้ แล้วนี่แกไม่ให้ฉันออกไปใช่ไหม เฮ้ยมาวันแรกแกก็เล่นฉันเลยนะเฮ้ย ฉันยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย แกอย่าคิดนะ ว่าแก จะกักขังฉันได้ตลอดไม่มีทางหรอก เฮ้ย ถึงฉันจะหนีไปไม่ได้ ยังไงคุณยายฉัน เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเสียงเดินดังจังอะ เดี๋ยวนะ นี่แกปรับปรุงใหม่หรือเดี๋ยว แกทำอะไรกับบ้านวะเนี่ย เฮ้ย ประตู จะปิดทำบ้าอะไรเนี่ย แกอยู่ไหน ออกไปฉันเห็นสิ อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ เฮ้ย โอ้โหเสียงเดินโคตรดังอ่ะเฮ้ยตูโดนแล้ว ตูโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เร็ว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  เฮ้ยมาเร็วนี่แกแกอยากเป็นยายฉันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันถึงก็เปลี่ยนชุดเป็นยายเราเลยมันเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวเฮ้ยเอาล่ะตอนนี้มันอยากเป็นยายเราขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีทางหรอกที่แกจะเป็นยายจะได้ เฮ้ยโอ้โหนี่เปิดดิ เฮ้ยโอ้โหรูปเปลี่ยนใหม่ นี่แกปรับปรุงบ้านยังไงเนี่ย ไม่มีของเลย เฮ้ย มาดูแปลกๆ เฮ้ย จะว่าแปลกก็แปลก เฮ้ยได้ค้อน ว้าว เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปทางนี้ เฮ้ยเอา เอาเฮ้ยประตูล็อก อะไรอะมันต้องมันต้องการ puzzle เดี๋ยว ตูต้องทำ quest อะไรก่อนประตูล็อก เฮ้ยประตูล็อกเดี๋ยวโอ้โหมันปรับปรุงบ้านใหม่ประตูล็อกเลย อ้าวเห็นด้วยเหรอถามจริงดิเฮ้ย โอ้โหเสียงไล่โคตรน่ากลัวเลย เปลี่ยนเสียงเหรอเปลี่ยนเสียงเหรอแก เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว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 เราต้องรีบประคอนไปโอ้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  เยอะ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 เดือดดือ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  รีบเลย เฮ้ยอะไรแดงๆ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เวลามาตื่นตกใจ โคตรไม่ใช่เวลามาตกใจป่ะมี่อะไรวะ อะไรเนี่ยเหรอพุทธเล่า เสียงมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยหลอนเฮ้ยมันยากกว่าเดิมโอ้โห ยากกว่าเดิมหลายเท่าเลย แล้วดูดิการที่พื้นบ้านดังคือ อะไรวะรูป การที่พื้นบ้านดังโคตรไม่ใช่เรื่องเลย เราต้องหาของก่อน เฮ้ยมีรูปแปลกๆด้วย แต่มันไม่ใช่เวลาเลยล่ะ ทีวีทีวีอยู่นี่นะจำไว้ รู้สึกเหมือนประตูจะเอียดแอดด้วยนะ ไม่มีของ เดี๋ยวเราลอดช่องนี้ไปก่อน ค่อยๆเดินกระป๋องเยอะเกิน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> what what นี่แกปรับปรุงบ้านไม่พอแกปรับปรุงชั้นใต้ดินด้วยเหรอ เอ้าแล้วตู้เข้าไปยังไงอะ หินมีหินด้วย เฮ้ยโอ้โห เครื่องตาเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้มีทางตันด้วย โอ้มีของไหมไม่มีเฮ้ย ชิปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมีแตงโม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยงง โอ้โหโดนแล้วตัว โดนแล้วตัว โคตรงงทางเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มันเปลี่ยนใหม่จนโคตรงงอะอะไรอะ save key โอเคสวยงาม เฮ้ยข้างล่างนี่คือจำไม่ได้เลยนะอะไรเป็นอะไร มันจะมาทางนี้ไหม โอ้โหเอาละตอนนี้ มันเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนกับดักเปลี่ยนโอ้โห แก แกก็แค่คิดจะพยายาม เลียนแบบคุณยายฉันให้โหดขึ้นใช่ไหม master key สวย เราต้องทำไงกับตรงนี้วะ มีมีตู้โอ้โหมีตู้เพิ่ม อันเนี้ยทำไงวะโอ้โห ตูโคตรงงเลยเว้ย อึ้ง เฮ้ยอะไรเฮ้ยทำไมไฟเป็นแบบนั้นอะ โอ้ไฟมันสาย โคโคตรสมจริง <laughs> โคตรโคตรหลอนอะสมจริงจุดสุดๆโอ้ลิ้นพันกันแล้ว พูดไม่ออกเลยอะเอาจริง เฮ้ย ทางนี้ทางตัน โอเค อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมือหมุน ว้าว เฮ้ย โอ้โห มันสร้างมาเพื่อชายคนนี้จริงๆเลยว่ะ แบบหลงหลงแน่นอนนะบอกเลย โอ้โห เฮ้ยโอ้โห มีไฟสีแดงด้วย แล้วมันเป็นทางตันด้วย ตายถ้าหลงเข้ามาทางตัน มันมาแล้ว <laughs> โอ้โอ้ยถ้าหลงเข้ามาทางตันคือตุย ตุยแน่นอน โอ้โหตูอยู่ไม่ได้แล้วบ้านหลังนี้ ต่อไปเงียบที่สุดตูมาทางไหนตูต้องกลับทางนั้น ตูต้องกลับทางนั้นตูต้องกลับทางนั้น ตู้โอ้โหแล้วตู้เยอะเกิน เออเอาเอาตู้เตะผิดเองเนี่ยขอโทษด้วย โอเคมือหมุนมือหมุนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ฟึบ เร็ว เร็วเฮ้ยโอ้โหมีกลับด้าน สวย ไข่กวง ว้าว เราต้องเข้าทางนี้เราต้องเข้าทางนี้ ทางนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมันจะไอมันจะมีรูปอะที่มันเป็นกล้องเหมือนวงจรปิดนะไอไอรูปแดงๆอะนั่นแหละมันเอาไว้ดู ให้ไวเลย ให้ไวเลย เฮ้ยเร็ว โอเค สวยอะไรวะ padlock key padlock key ไปใช้ตรงไหนวะลืมอ๋อนี่ไงนี่ไง padlock key โอเคเหลืออะไรเหลือรหัส master key รหัสกับ master key โอ้โหแล้วไอ้ห้องรถนั่นมันจะเปิดยังไงวะเราต้องเข้าไปแบบเงียบๆข้างใต้เนี้ยมันเป็นเหมือนไอ้เขาวงกตเลยอะแล้วมันไม่มีที่แอบดิแอบน้อยมากทางนี้ไปไหนโอ้โหทางตันไม่มีรีบเลยเฮ้ยอย่าทางตันบ่อยดิไว้ไม่มีโอเคมีตู้เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทางตันชิปแล้วเอ้าดู <laughs> ดูไปทางตันมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกับดักเฮ้ยแบตเตอรี่โอ้โหไม่ได้หนีวันนี้ไม่ได้หนีผ่านรถไม่ได้เอารถกลับวิ่งก่อนโอ้โหดูโดนแน่เลยว่ะดูโดนแน่เลยว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมันเขียนว่าวอมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างหลังกำแพงแล้วตรงไหนอ่ะเฮ้ยอะไรน่ะมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะต้องใช้ lever arm เฮ้ยเอ้าโอ้โหโอ้โหตูตูไปแล้วตูไปอยู่แล้วโอ้โหแล้วทางไหนทางไหนตูจำทางได้ไหมโอ้โหทางนี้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 ทางตันตูจำได้คุ้นคุ้นใช่ไหมโอ้โหมาทางนี้ตู้มาทางตันอะใหม่ว่าโอ้โหแต่มันมีตู้มันก็จำทางออกไม่ได้อ่ะไปแล้วเฮ้ยแกเอาชุดคุณยายแกนนี่ของฉันมาใส่นี่นาแกแกคิดว่าแกจะแทนคุณยายฉันได้เหรอไม่มีทางหรอกจะบอกให้ว้าย เฮ้ย ทางนี้ปะวะทางตัน แล้วตู้ต้องไปไหนต่อ เฮ้ย หาของไม่เจอเลยอะ โหตอนนี้งงมากเลยว่ะ งงแล้วก็กลัวด้วย เราจะเข้าห้องนั้นยังไงวะ ต้องมีของอะไรบ้างแหละ มันไปแล้ว เราว่าต้องมีของอะไรในบ้านบ้างแหละ ปิดไว้ห้องเนี้ย ปิดดิ เฮ้ยอะไรอะ ยู วี Flashlight เอ้า ตัวมัน <laughs> เดี๋ยวตัวไม่ใช่นักสืบโอ้โห เอามาทำอะไรวะเอามาทำอะไรเอามาทำอะไรก่อน เฮ้ยโอ้โหมีจุกมีจุกตัวอีก จุกตัวเหรอจุกตัวเหรอจุกตัวเหรอเฮ้ยมันเอามาทำอะไรวะโอ้ ยู วี Flashlight เอามาทำอะไรเอามาทำอะไรเอามาส่องกบหรือไงเรือมาส่อง quest มี quest เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวโอ้มันมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เราส่องคุณยายปะวะคุณยายจะกลัวไหม คุณยายกลัวแสงแฟลชไหม <laughs> มันไม่กลัวเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเห็นแสง มันต้องมีอะไรแน่เลยวะ มันต้องมีอะไรแน่เลยวะให้ส่องอ่ะ เฮ้ยข้างล่างใต้ดินไงใต้ดินไง เฮ้ย โอ้โห <laughs> ตูไม่ได้จะมาเป็นนักสืบเว้ยตูจะหนี แค่จำทาง ยังจำไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวมันมาอีก ไม่กล้าเข้าไปทางนั้นว่าทางนั้นทางตันอะ ทีนี้ก็ทางตัน เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างโอ้โหเหยียบมันเลย นี่ไง โอ้โหกับดักใหม่ มันต้องมีอะไรสักอย่างวะเฮ้ยเอาแล้วมันมาทางนี้ได้ยังไงวะตอนแรกมันไปทางนู้นเร็วนะ มันไปทางนู้นเร็วนะโอ้โหโอ้โหตูจำทางได้ตูจำทางได้หน่อยๆแล้วมาดิมาดิ นี่ไงแทบจะคุ้นชินไอ้ห้องนี้ห้องที่จะขังเราไว้ใช่ไหม มาดิ มาดิเว้ย มาแล้วมาแล้ว คิดว่ามันต้องมีอะไรกับไอ้ไฟฉายนี่แน่เลยวะ ไม่งั้นมันไม่มีให้หรอกโอ้โหโคตรแบบใหม่ มันต้องมีอะไรดีวะแต่มันโอ้โหมันจะหาอะไรยากขนาดนั้นวะ เกเหรอ มันอยู่หลังรูปเปล่าอาจจะอยู่หลังรูปอาจจะอยู่หลังรูป เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิเฮ้ยมันมีจุดมันมีจุด มันมีจุด อ้าวหายไปแล้วอะ นั่นไง เห็นจุดปะ เฮ้ยจุดมันมาสุดที่เนี่ยเฮ้ยจุดมา เดี๋ยวจุดมาสุดตรงเนี้ย ตูไปก่อนแล้ว มันต้องมีอะไรแน่ทำไมมันอัปเดตใหม่เนียนขนาดนี้วะของ ไม่เจอแบบไม่เจอเลยอ่ะ สุ่มได้ไหมอันเนี้ย โหเสียงดังด้วย มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยนี่เอารีโมทเอ้าทำไมตูไม่เห็นวะ ตูไม่เห็นรีโมทได้ไงก่อนเพื่อความมั่นใจ เตะตามเพื่อความมั่นใจเตะตามเพื่อความมั่นใจ เออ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 ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โหมันโดนตีไปทีหนึ่งภาพลายเลยเว้ย คิมตัดโอเคสวยงาม ได้คลิปตัดแล้ว งี้ก็เหลือแค่ทีวี แล้วอีกที่หนึ่งอยู่ไหน อ้าว แล้วคลิปตัดอีกที่หนึ่งอยู่ไหนอะ ไฟฉายไฟฉาย มันบอกว่าห้องเนี้ยห้องเนี้ยจุดไปห้องเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมก่อน อ้อมก่อนอ้อมก่อนมา แล้วตูจะพามันอ้อมยังไงวะมันโหมันไล่ขนาดนี้เลยอะ มาดิ เกนี่เกมาอ้อมบ้านฉันนี่จะบอก <laughs> เกมาอ้อมบ้านอันนี้นี่ได้ได้อยู่บ้านนี้อ้อมได้อยู่ นี่แกกลัวไหม ยู วี flashlight เขาเรียกว่าไฟฉาย ยู วี นะเว้ยยายเก <laughs> มาเลยคุณยาย เอาล่ะตอนนี้เราต้องทำ quest ได้ได้ก่อน อ้อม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 มีการอ้อมเกิดขึ้น มันมีอะไรในห้องนั้นแน่ ตามทางไป นี่ไง เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมโอ้มันต้องดูจุดครับผมดูดิ อะไรอะเฉียงบนเฉียงล่างเฉียงบนเฉียงล่างตรงๆเฮ้ยนี่เหมือนเหมือนสัญลักษณ์นี่เป๊ะเฉียงบนเฉียงล่างตรงๆเฉียงบนเฉียงล่างตรง เรียบร้อยโอเคโอ้โหคุณยายแกนี่แก ยังไงแกก็ ไม่เท่าคุณยายฉันหรอก <laughs> ยังพูดอยู่ได้พวก ดูก่อนดูก่อนดูดีๆโอ้โหปริศนาใหม่ว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยนี่ไงโอ้ที่ตัดไอ้นั่นอะเหรียญก็มี โอเคงั้นเราจุกก็โอ้โหจุกอ้อมนี้ได้ละ เราจุกได้ละ มาแน่ โอ้โหน้ำมัน ตอนเนี้ยต้องการสิ่งที่ต้องการเลยนะ เสาทีวี ตัดตัดไฟตัดไฟก่อน ตัดไฟก่อนเราเห็นเราเห็นในนี่แล้วที่ต้องตัดละ นี่ไง อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีเสียงโว้เฮ้ยตัดตัดไฟเดี๋ยวอย่าบอกนะไฟดับ โอ้โหตัวคิดดีแล้วเหรอเนี่ยตัวตัดไฟทางบ้านเลยเนี่ยบอกยากกว่าเดิมอีกโอ้โห อุ้ย speed ดิ เดยา speed เดี๋ยวดิวะมันต้องมีอะไรดิวะมันก็ไม่มีเวลาหาอยู่ดีอ่ะดูดิ เดี๋ยวมันก็มา โอ้เอ้ยมันหายไปไหนวะเสาอากาศ แค่อย่างเดียวเองเพื่อน เราเคย ไม่เจออะไรแคบๆอะไรอ่ะเฮ้ยเจอแล้วโอ้โห มันอยู่ในตู้แอบแบบนี้เลยเหรอ ปะโถเอ้ยก็ไปอยู่แอบเกิน เข้าทางนี้ดีกว่าโอ้โหใครจะไปมองเห็นว่าเล็กแค่นั้น โอ้โหเราเปิดตู้อ่ะเราเปิดตู้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วตอนช่วงเข้ามาบ้านใหม่ๆใช่ไหมแล้วตอนนี้คืออะไร ดูเพิ่งมาเจอ อันนี้ก็อันนี้ใหม่นะอันเนี้ย เปิดตรงไหนอะ อย่าบอกเปิดตรงกำแพงนะ เฮ้ยนี่ไงกำแพงเฮ้ยเสาอากาศเจอแล้ว ว้ายโอ้โห เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเก๋ได้แล้วโอ้โห กว่าจะได้ ไฟฉายเรา เอาเหล็กไปตีมันเลยได้ไหม <laughs> ตูจะไปยังไงวะ ตูจะไปแบบนี้เลยเหรอ เสาอากาศอยู่นั่น เสาอากาศน่าจะตกอยู่ตรงนี้ ใช่ รีบเลย รีบก็ไม่ได้อีก พอรีบเดี๋ยวมันก็มาดักอีกอะ แล้วมันเป็นเทคโอ้โหมันเป็นแค่ทางเขาวงกตไงประเด็นนะเพื่อน ไอ้ไฟนั่นน่ากลัวมากเลยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กน่ะ ขอร้องละ ทันเวลาแปดห้าสองห้า แปดห้าสองห้า โอเคเกมมาแล้ว เกมไม่มีทางทันแล้วหรอกแปดห้าสองห้าแปดห้าสองห้าปั๊บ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 แวมแวมปั๊บแวมแวมไปดิไปดิอ้อมดิเจออ้อมดิ นึกว่ามันจะมาดักทางนี้ หุยมันตามหลัง มันเห็นราขาเจ็บมันเอาใหญ่เลย แปดเร็วดิแปดห้าสองห้า โอเคแกฉันไปแล้วนะไอ้คุณยายบ้า ไปลาก่อนยังไงจะกลับไปหาคุณยายของฉันไปแล้วว้าย